ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วนายโคบาลชาวมคธผู้มีปัญญาถึงฤดูสารทในเดือนท้ายฤดูฝนตรวจตราดูฝั่งแม่น้ำคงคาข้างนี้แล้วเริ่มต้อนฝูงโคให้ข้ามไปฝั่งเหนือแห่งวิเทหรัฐฟากโน้น โดยถูกท่าทีเดียว เขาขับต้อนโคอุสุภะเป็นโคพ่อฝูงเป็นโคนำหน้าฝูงข้ามไปก่อน มันได้ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคาถึงฝั่งโดยสวัสดีต่อนนั้นจึงต้อนโคอื่นอีก ภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งที่ฉลาดต่อโลกนี้ฉลาดต่อโลกหน้าฉลาดต่อสิ่งใต้อำนาจมาร ฉลาดต่อสิ่งเหนืออำนาจมาร ฉลาดต่อสิ่งใต้อำนาจมฤตยูฉลาดต่อสิ่งเหนืออำนาจมฤตยูชนเหล่าใดจักสำคัญสิ่งที่ควรฟังควรเชื่อ ต่อสมณพราหมณ์เหล่านั้นข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และสุขแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลนานเช่นนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายบรรดาโคอุสุภะเป็นโคพ่อฝูงเป็นโคนำฝูง ได้ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคาถึงฝั่งโดยสวัสดีแม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใด เป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะอยู่จบพรหมจรรย์เสร็จกิจที่ต้องทำปลงภาระเสร็จแล้วสำเร็จประโยชน์ตนสิ้นสังโยชน์ในภพหลุดพ้นเพราะรู้ชอบ แม้ภิกษุเหล่านั้นตัดกระแสมาร ถึงฝั่งโดยสวัสดีฉะนั้นแหละ เรียกว่าโคอุสุภะเนี่ยนะที่ข้ามฝั่งได้เนี่ย ก็คือภิกษุอรหันต์เนี่ยที่ข้ามฝั่งถึงบกไปเรียบร้อยแล้วเรียกพระอรหันต์